นั่นก็คืออาชีพ Berserker นะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับสายฟรี by น้าแอ๊ดในเกมอสุราออนไลน์กันอีกครั้งแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับน้าจะมานำเสนออาชีพที่ อาจจะถูกลืมไปแล้วนะครับในเกมอสุราออนไลน์นะครับ นั่นก็คืออาชีพ Berserker นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับอาชีพ Berserker นะครับมันจะไม่เหมาะสำหรับการ ฟาร์มเวลนะครับนะเพราะว่าจุดเด่นของเขานะครับเป็นอาชีพที่ ตีแรงนะครับ แล้วก็ เลือดเยอะนะครับ แต่ว่าจุดด้อยของเขานะครับก็คือเป็นอาชีพที่ตีค่อนข้างช้านะครับ ถึงช้ามากเลยนะครับ แล้วก็ หลบหลีกนะครับ ค่าหลบหลีกของเขาเนี่ยน้อยมากนะครับนะ แล้วก็ความแม่นยำต่ำด้วยนะครับนะ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลนะครับของจุดด้อยเนี่ยอาชีพ Berserker นะครับจึงเป็นอาชีพที่ไม่เหมาะแก่การเล่นแบบฟาร์มเวลเลยนะครับ ฉะนั้นนะครับนะแนะนำนะครับใครที่อยากจะเล่นอาชีพ Berserker นะครับ ควรจะเล่นเป็นอาชีพสุดท้ายนะครับที่ตัวเองอยากเล่นจริงๆนะครับ ความหมายของอาชีพสุดท้ายคืออะไรครับ เกมอสุรานะครับก็จะมีระบบการจุตินะครับ แล้วก็การจุจิตอาชีพนะครับ อย่างเผ่ามนุษย์นะครับจะมีการจุจิตนะครับทั้งหมด 14 อาชีพนะครับ ก็คือตั้งแต่อาชีพ Cadet นะครับ แล้วก็แบ่งเป็นของอาชีพฝั่ง Ranger นะครับ ฝั่ง Fighter นะครับ แล้วก็ฝั่ง Caster นะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับการที่จะปิดจุดด้อยนะครับของอาชีพ Berserker นะครับ ผู้เล่นนะครับที่อยากจะเล่นนะ จะแนะนำนะครับควรที่จะทำนะครับ จุจิตอาชีพนะครับให้ครบนะครับ 14 อาชีพนะครับ เสียก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเล่น Berserker นะครับ เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับนะ แล้วก็รู้สึกว่าเล่นแล้วไม่เหนื่อยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ นะฝากช่วยกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของน้าต่อๆไปด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่อาชีพ Berserker กันต่อนะครับ คลิปนี้นะครับตัวละครที่น้าจะมาแนะนำอาชีพของ Berserker เนี่ยนะครับ อย่างที่ กล่าวไปแล้วนะครับก็คือจะต้องเป็นตัวละครที่นะครับจุ จิตอาชีพ 14 อาชีพแล้วนะครับนะถึงจะเล่น Berserker ได้นะครับง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สนุกขึ้นนะครับ และตัวละครนะของตัวนี้นะครับก็ยังเป็นตัวละครที่มีการจุตินะครับ 6 ครั้งแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ตอนที่น้าเล่นเป็น Berserker นะครับน้าจะไม่เอาแต้มนะครับของรอบของการจุตินะครับมาใช้ในการอัพค่า stat นะครับ นะจะใช้แค่198 แต้มนะครับก็คือจะสามารถอัพนะครับค่า stat หรือค่า status เนี่ยนะครับ ได้ 99 นะครับแค่ 2 ค่าเท่านั้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวนะขอ รีอาชีพก่อนนะครับสำหรับใครที่จุตินะครับจิตแห่งอาชีพเนี่ยครบแล้ว 14 นะครับจะสามารถรีอาชีพได้ฟรีนะครับที่ NPC ตัวนี้นะครับ นะ NPC ที่เปลี่ยนอาชีพแบบเร่งด่วนนะครับข้อดีนะครับของการรีอาชีพนะครับแบบเร่งด่วนนะครับก็คือเราสามารถรีได้ตลอดนะครับแต่ข้อเสียนะครับ ของการรีแบบนี้นะครับก็คือเราจะเสียแต้มนะครับของจิตอาชีพนะครับไปทั้งหมดเลยนะครับแต้มของจิตอาชีพเนี่ยจะลดลงเหลือแค่เลเวล1นะครับนะเพราะนั้นก่อนรีนะครับควรจะตัดสินใจให้ดีนะครับนะว่าจะ รีก่อนหรือว่าจะเก็บจิตแห่งอาชีพให้เต็มก่อนนะครับ ก็เราคุยกับ NPC นะครับแล้วก็เลือกค่าอยากเปลี่ยนอาชีพแล้วนะครับหัวข้อนี้นะครับ แล้วก็ เลือกอาชีพนะครับที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับ อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็น Berserker นะครับเราก็เลือกเปลี่ยนเป็นอาชีพ Berserker นะครับนะ เรียบร้อยนะครับตัวละครของเราเนี่ยก็รีอาชีพเป็น Berserker เรียบร้อยแล้วนะครับนะ อย่างที่นะกล่าวไปข้างต้นนะครับนะแต้มในการอัพค่า stat นะครับหรือว่า status เนี่ยนะครับนะจะใช้แค่198นะครับนะ การเล่นอาชีพ Berserker นะครับก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด3สายด้วยกันนะครับก็จะมีสายขวานใหญ่นะครับ ขวานเล็กนะครับแล้วก็สายดาบนะครับ คลิปนี้นะครับที่นะจะมานำเสนอเนี่ยจะเป็นอาชีพของ ดาบใหญ่นะครับนะเพราะนะมองว่าส่วนตัวนะครับอาชีพดาบใหญ่นะครับเป็นอาชีพที่ ทำ damage ได้ดีนะครับแล้วก็มีความเร็วในการโจมตีนะครับซึ่งจะ ปิดจุดด้อยนะครับของอาชีพ Berserker นะครับในเรื่องของความเร็วในการโจมตีนะครับ เรามาดู skill class 1กันก่อนนะครับว่าอาชีพ Berserker นะครับสายดาบใหญ่นะครับจะอัพอะไรบ้างนะครับ เริ่มกันที่ skill class 1นะครับ skill ที่แนะนำให้ใช้นะครับตอนคลาส1นะครับก็คือ skill ตัวนี้นะครับ ความชำนาญใช้ดาบนะครับตัวนี้อัพเต็มนะครับ ต่อไปเป็น skill ตัวนี้นะครับก็คือฟันดาบเร็วนะครับ skill ตัวนี้นะครับจะช่วยเพิ่มต่อเนื่องให้เรานะครับถึง50หน่วยเลยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น skill ตัวนี้นะครับก็คือฟาดดาบนะครับนะ ฟาดดาบเนี่ยก็ให้อัพเต็มเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็น skill ตัวนี้นะครับความชำนาญอาวุธนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าอัพเต็มนะครับก็จะเพิ่มแม่นยำให้เรานะครับ ทั้งหมดคือ 40 หน่วยนะครับนะซึ่ง Berserker นะครับอย่างที่บอกกล่าวไปข้างต้นแล้วว่านะครับจุดด้อยของเขานะก็คือเรื่องของความแม่นยำนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มความแม่นยำให้เราขึ้นมานะครับต่อไปเป็นสกิลคลาส2นะครับของอาชีพ Berserker นะครับ คลาส2นะครับที่น้าจะแนะนำนะครับจะให้เล่นสายคุ้มข้างนะครับเพราะว่าสายคุ้มข้างนะครับจะเพิ่มแม่นยำให้กับเราด้วยนะครับ สกิลนะครับที่จะแนะนำให้อัพนะครับก็คือสกิลตัวนี้นะครับคุ้มข้างนะครับ อัพระดับ 5 เต็มเลยนะครับ ต่อไปเป็นตัวนี้นะครับความชำนาญความคลั่งนะครับตัวนี้ก็อัพเต็มเลยนะครับมันจะเพิ่มอัตราโปเชะนะครับขณะจู่โจมให้เรา 35% เลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นสกิลตัวนี้กระหายเลือดนะครับตัวนี้ก็อัพเต็มเลยนะครับ ต่อไปเป็นสกิลตัวนี้นะครับระเบิดข้างนะครับตัวนี้อัพแค่1นะครับ ถัดมาจะเป็นสกิลตัวนี้นะครับเสริมกล้ามเนื้อนะครับตัวนี้อัพเต็ม10นะครับ ก็จะเพิ่ม HP Max ให้เรานะครับ 3,000 หน่วยนะครับ ต่อไปเป็นสกิลตัวนี้นะครับเกาะเนื้อสกิลตัวนี้นะครับไม่เสียแต้มนะครับอัพฟรีนะครับ ถัดต่อมานะครับจะเป็นสกิลตัวนี้นะครับบ้าเลือดนะครับนะ ตัวนี้อัพแค่3นะครับเป็นแค่ทางผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสกิลตัวนี้นะครับหยัดยืนนะครับตัวนี้อัพเต็ม5นะครับ มันจะเป็นสกิลเหมือนสกิลรีเลือดให้เรานะครับแล้วก็เพิ่ม Max HP ให้เราด้วยนะครับตัวนี้นะครับจะช่วยการตายให้เรานะครับกรณีที่เลือดเราลดเยอะๆนะครับนะมันจะรีเลือดให้เราได้เยอะมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นสกิลตัวนี้นะครับก็คือสกิลโจมตีแผลเก่านะครับจะเป็นสกิลโจมตีนะครับตัวนี้อัพเต็มนะครับ แต้มเหลืออีก1แต้มนะครับจะไปลงอะไรก็ได้นะครับตามใจนะครับ ส่วนตัวนะครับนะจะลงไปที่กระหายเลือดนะครับก็คือสกิลตัวนี้พูดผิดนะครับบ้าเลือดนะครับก็คือสกิลตัวนี้นะครับอัพเป็น4นะครับนะแต้มก็จะหมดพอดีนะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับ ต่อไปนะครับเรามาว่ากันเรื่องของการอัพค่าสถานะนะครับหรือว่า stat นะครับ เนื่องจากเราเล่นอาชีพ Berserker นะครับสิ่งที่เราจะต้องอัพนะครับก็คือ Strength นะครับนะตัวนี้อัพเต็มนะครับ99เลยนะครับ ต่อไปนะครับหลังจากที่เราอัพค่า strength นะครับเต็มแล้วนะครับให้มาดูที่ค่าพลังนะครับนะว่าความแม่นยำนะครับของเราเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับนะถ้าใครเล่นตามที่นะแนะนำนะครับก็คือจุจิตอาชีพนะครับครบแล้วนะครับนะ ค่าความแม่นยำหลักนะครับของเราเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็คือ300เกือบ400นะครับนะ แล้วก็เรื่องของค่าหลบหลีกนะครับที่เรามีนะครับก็จะอยู่ที่349นะครับนะ เรามาดูเรื่องของความต่อเนื่องนะครับความต่อเนื่องนะครับตอนนี้ของเรามีอยู่ที่166นะครับ ค่าหลบหลีกนะครับเราเพียงพอแล้วก็คือ340กว่าเนี่ยนะครับพอที่จะหลบมอนพ้นแล้วนะครับนะให้เรามาอัพตัวนี้เลยนะครับก็คือ ค่า AGI นะครับนะ ก็คือเราจะเพิ่มความต่อเนื่องนะครับให้กับอาวุธดาบของเรานะครับ ก็อัพไปเลยนะครับ99นะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับ ตอนนี้ความต่อเนื่องของเรานะครับก็จะเพิ่มจาก160นะครับเป็น194นะครับ นะตอนนี้นะครับนะก็จะเว้นแต้มนะครับที่ได้จากการจุตินะครับนะไว้นะครับ ก็จะให้เหลือแค่198แต้มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถอัพนะครับค่า status ได้อีก5แต้มนะครับก็ให้ลงไปที่วิทย์แล้วกันนะครับ กดยืนยันนะครับเนี่ย นะครับก็ status นะครับก็จะประมาณนี้นะครับนะ อัพตรงนี้นะครับ AGI เนี่ยเพื่อต้องการเอานะครับความต่อเนื่องนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูที่อุปกรณ์สวมใส่นะครับอุปกรณ์สวมใส่ที่น้าจะใช้นะครับจะเป็น ตัวนี้นะครับก็คือดาบใหญ่ฟ้าพิฆาตนะครับ ข้อดีของดาบใหญ่ฟ้าพิฆาตนะครับก็คือมันจะโจมตีรอบตัวด้วยนะครับทำให้เราสามารถที่จะเก็บเวลได้ดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่สวมใส่ของน้าอีกนะครับก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ รองเท้านักซิ่งนะครับนะมันจะเพิ่มความต่อเนื่องให้เราอีก40หน่วยนะครับ นะเสื้อที่น้าใส่นะครับจะเป็นเสื้อไฟนะครับนะ เสื้อไฟตัวนี้นะครับข้อดีของเขานะครับก็คือเมื่อนะครับ ความเร็วนะครับเกิน216นะครับมันจะเป็นการเบิ้ล damage นะครับหรือว่าการโจมตีครั้งที่2นะครับเพิ่มขึ้นมานะครับนะประดับที่ใส่นะครับจะเป็นสร้อยนำโชคนะครับ ผ้าคลุมที่ใส่นะครับก็คือจะเป็นผ้าคลุมโมเนแตกนะครับ หมวกที่ใส่นะครับจะเป็นหมวกบอสรัด9นะครับนะก็ตัวนี้จะเพิ่มหลบหลีกให้เรานะครับแล้วก็หน้ากากนะครับจะใส่หน้ากากอะไรก็ได้นะครับสัตว์ขี่ที่นาใช้นะครับจะเป็นวินโดเนียฮักกี้นะครับจะเพิ่มอัตราโปเชนะครับ ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวเรา เปลี่ยนสีชุดนะครับสีชุดที่ใช้นะครับจะเป็นสีชุด Demoniac Shine นะครับตัวนี้จะเพิ่ม HP Max นะครับของเราเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นสีชุดนะครับที่เหมาะกับ skill นะครับพลังแห่งความคลั่งนะครับ skill class 3นะครับหรือว่า skill ฝึกฝนนะครับที่จำเป็นที่จะต้องใช้นะครับของอาชีพ Berserker ก็คือพลังแห่งความคลั่งนะครับ นะ ตัวนี้นะครับพลังแห่งความคลั่งเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยเป็นอมตะนะครับได้ชั่วขณะนะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับของอาชีพ Berserker นะครับถ้าใครอยากจะเล่นนะครับจะต้อง ฝึกนะครับหรือว่าเรียน skill ตัวนี้ให้ได้นะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยนะครับของ Berserker นะครับก็จะเป็น skill รองนะครับอย่างเช่น skill ปลดอาวุธนะครับหรือว่าคำรามนะครับก็เรียนเป็นลำดับถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราไปลอง skill กันดูนะครับเดี๋ยวนะขอจัด skill แป๊บหนึ่งนะครับนะก็จัด skill เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมกล้องเป็นระยะไกลหน่อยนะครับ map ที่เราจะไปลองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ map ที่วินโดเนียก่อนเลยนะครับก็คือออกไปด้านนอกเลยนะครับนะ monster ส่วนใหญ่อันนี้ก็จะเป็น monster ที่เวล 80 ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับนะว่าเราก็ยังโดน damage จากมอนอยู่นะครับถึงว่าเราจะมีหลบหลีกที่เยอะนะครับนะที่ได้จากนะครับการจุจิตอาชีพนะครับแล้วก็หมวกบอสหลบนะครับ อันนี้นะครับก็คือการตีธรรมดานะครับที่ยังไม่ได้กด skill คุ้มคลั่งนะครับเดี๋ยวเรามาอยู่ในสถานะคุ้มคลั่งกันดูนะครับ อ๋อนะลืมแนะนำไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผลึกที่ใช้นะครับควรจะเป็นผลึกธาตุลมนะครับเพื่อจะเพิ่มนะครับความต่อเนื่องให้เรานะครับตอนนี้ในตัวน้านะครับยังไม่มีผลึกธาตุลมนะครับเดี๋ยวลองตีมอนไปก่อนแล้วกันนะครับ นะครับ damage ที่ทำได้นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปซื้อผลึกธาตุลมนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปลองดูที่ map รายาบุรีนะครับไม่สิไปที่ map ลับแลก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวนะขอไปซื้อผลึกธาตุลมก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับนะก็ซื้อผลึกธาตุลมมาใช้แล้วนะครับนะเราก็กดใช้ผลึกธาตุลมนะครับนะซื้อมาที่ระดับ5นะครับ เราไปลองตีมอนนะครับที่ป่าลับแลกันดูนะครับ ตอนนี้นะครับนะก็อยู่ที่ป่าลับแลแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill นะครับ กันนะครับ damage นะครับว่าจะได้หรือออกเท่าไหร่นะครับ นะครับ damage ที่ทำได้นะครับก็จะอยู่ที่อัตราโปรเชนะครับอยู่ที่ 9,000 นะครับถึงหมื่นต้นๆนะครับ ก็ถือว่าเวลได้ดีนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่นะ กล่าวไปข้างต้นนะครับต้นคลิปนะครับก็คือการที่เราจะเล่น Berserker นะครับให้สนุกแล้วก็ไม่รู้สึกเหนื่อยนะครับก็ควรที่จะ เล่นนะครับเป็นอาชีพสุดท้ายนะครับนะ กรณีนะครับที่เราจะตายนะครับเราสามารถที่จะกดใช้ระเบิดคลั่งได้ด้วยนะครับเห็นไหม เนี่ยถ้าเรากดใช้ระเบิดคลั่งนะครับนะ เราก็ จะเป็นอมตะนะครับนะอันนี้คือข้อดีนะครับของอาชีพ Berserker นะครับนะที่เรามี skill ให้ใช้นะครับนะ หลังจากที่เราใช้ระเบิดคลั่งแล้วนะครับ skill คลุ้มคลั่งของเราก็จะหายไปนะครับให้เรากดใช้ skill คลุ้มคลั่งใหม่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ map ลิงดูนะครับนะว่าอาชีพ Berserker เนี่ยจะไหวไหมนะครับนะกับ map ลิงนะครับ นี้นะครับนะก็อยู่ที่ map ลิงแล้วนะครับ นะเดี๋ยวเรามาดู damage นะครับที่ map ลิงนะครับนะว่าจะทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับหรือว่าไหวหรือเปล่านะครับ ก็โอเคนะครับก็ยังได้อยู่นะครับนะ สำหรับนะครับอาชีพ Berserker นะครับ เดี๋ยวนะครับใครสงสัยนะครับนะว่าอย่างเกราะไฟนะครับบางคนเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่มีนะครับเดี๋ยวนะถอดเกราะไฟออกแล้วกันนะครับ ถอดเกราะไฟออกนะครับนะแต่ว่าแหวนบอสหลบอะไรพวกนี้นะครับก็ยังคงใส่ได้นะครับนะ ถอดเกราะไฟออกนะครับนะเราก็จะตีได้ประมาณเท่านี้นะครับนะ เอฟเฟกต์นะครับหรือว่าคุณสมบัติจากเกราะไฟนะครับก็จะหายไปนะครับแต่ว่าเราก็ยังสามารถที่จะ เวลได้อยู่นะครับนะด้วยค่าหลบหลีกของเรานะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยมันจะเป็นจุดด้อยนะครับของอาชีพ Berserker นะครับที่ว่าไม่มีค่าหลบหลีกนะครับ นะ เราก็จะเป็นสายตีสดนะครับสายดาบใหญ่นะก็คือ เล่นไหวนะครับนะ เดี๋ยวเราไปอีก map หนึ่งนะครับก็คือ map เคดำนะครับ ตอนนี้นะครับนะก็มาอยู่ที่ map เคดำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ นะถ้าเกิดเราโดนโจมตีนะครับเราก็สามารถกดหยัดยืนนะครับให้รีเลือดได้นะครับ หรือไม่ก็กดตัวนี้ได้เลยนะครับนะ ระเบิดคลั่งนะครับ ถามว่าไหวหรือเปล่านะครับ ก็ยังไหวอยู่นะครับกับแมปเคดำนะครับ แต่นะครับก็ยังนะครับค่อนข้างที่จะช้าอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับควรจะเวลที่แมป ป่าลับแลนะครับ จะดีที่สุดนะครับนะ เดี๋ยวนะขออนุญาตกลับไปใส่เสื้อไฟเหมือนเดิมนะครับ damage ที่ทำกับแมปเคดำเนี่ยนะครับ ก็จะ น้อยลงนะครับนะ เดี๋ยวเราลองอัพค่า status นะครับ ที่ได้จากการจุติ 6 นะครับ ให้เต็มเลยนะครับ ดูซิว่า damage ที่ได้เพิ่มขึ้นมานะครับ จะเป็นเท่าไหร่นะครับ ตายเลยนะครับ เคดำนะครับ อย่าให้ลุมเยอะนะครับ ถ้าลุมเยอะเนี่ยยังไงก็ตายนะครับนะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการแนะนำอาชีพเบอร์เซอร์เกอร์นะครับของน้านะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับกับผู้เล่นนะครับ บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับน้าก็ขอจบแต่เท่านี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ก็รอติดตามชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ